สวัสดีครับมาพบช่องมวยตู้เจ็ดดาวทำการวิเคราะห์วิจารณ์โดยนักสู้มือเปล่าเราจะมาทำการวิเคราะห์วิจารณ์ล่วงหน้าศึกจ้าวมวยไทยประจำวันเสาร์ที่ สิบเอ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยสิบแปด ถ่ายทอดสดทางช่อง สาม เอช ดี หมายเลข สามสิบสาม ถ่ายทอดสดเวลา สิบสองนาฬิกาสิบห้านาทีถึงเวลา สี่นาฬิกาจากเวทีมวยสามอ้อมน้อยจัดโดยทีมงานกลุ่มพลังใหม่สำหรับคู่มวยทำการถ่ายทอดสดครับมีทั้งหมด สี่ คู่ คู่ที่หนึ่งการสดเป็นมวยรอบแชมเปี้ยนม้าบินน็อกเอาท์นับครั้งที่สามเป็นการผู้ร่างด้านเหนือดวงวอธีรวัฒน์พบกับทางด้านการชัย ที เอ็น Diamond Home ชกเวทน้ำหนักหนึ่งร้อยสามปอนด์คู่ที่สองการสดครับไปรองคู่เอกเป็นการผู้ร่างด้านฤทธิ์เสตูแก้วสำริดพบกับทางด้านมนัสต่อเยี่ยมสวนชกเวทน้ำหนักหนึ่งร้อยสิบแปดปอนด์คู่ที่สามการสดนะเป็นคู่เอกนะครับเป็นการผู้ร่างด้านเพชรเมืองศรีทีเด็ดเก้าสิบเก้าพบกับทางด้านสันเพชรสอสละชีพชกเวทน้ำหนักหนึ่งร้อยสามสิบสี่ปอนด์เป็นคู่เอกคู่นำรายการครับ ส่วนคู่ที่สี่การสดเป็นสดหลังคู่เอกเป็นการผู้ร่างด้านพันโทพีเคแสนชัยมวยไทยยิมพบกับทางด้านเดชยริศ สอเดชดำรงชกเวทน้ำหนักหนึ่งร้อยหนึ่งปอนด์ ก่อนที่จะทำการวิเคราะห์และวิจารณ์นะครับผมขอฝากผู้สนับสนุน สำหรับสมาชิกท่านใดที่กำลังมองหาตัวช่วยในการลุ้นกีฬามวยผมขอแนะนำพักยก พี วาย สองสี่ มวยพักยกระบบออโต้นะครับราคาสนาม สำหรับสมาชิกท่านใดสนใจสามารถแอดไลน์เข้าไปสอบถามรายละเอียดก่อนได้นะครับสมาชิกเวลาแอดไลน์เพื่อนๆสมาชิกอย่าลืมใส่แอดนำหน้าแอดไลน์ที่ แอท พี วาย สองสี่ มวยพักยก พี วาย สองสี่ การเงินมั่นคง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ฝากถอนรวดเร็วทันใจสมาชิกแอดไลน์ไปนะครับอย่าลืมบอกมวยตู้ช่องเจ็ดดาวแนะนำมาพักยกโรออโต้ดีสุดตอนนี้ต้องพักยก พี วาย สองสี่ เท่านั้น เราก็จะเริ่มทำการวิเคราะห์วิจารณ์นะครับคู่หนึ่งการสดเป็นมวยรอบแชมเปี้ยนม้าบินน็อกเอาท์นะครับครั้งที่สามเป็นการผู้ร่างด้านเหนือดวงวอธีรวัฒน์พบกับทางด้าน การชัยนะครับ ที เอ็น Diamond Home ชกกันเวทน้ำหนักหนึ่งร้อยสามปอนด์นักชกด้านฝ่ายแดงเหนือดวงวอธีรวัฒน์อายุสิบหกปีนักชกจังหวัดชัยภูมิสูงหนึ่งร้อยหกสิบห้าเซนติเมตรทางด้านเหนือดวงนะเป็นมวยถนัดขวานะครับอาวุธครบเครื่องบู๊สู้ดุดันขยันเดินเปิดเกมขยันออกอาวุธนะครับเตะหนักต่อยแรงเข่าในล็อกรัดมัดตีดีแข็งแกร่งแข็งแรงการยิงได้ปลายมั่นคงคุณที่ใจสู้ดีทำการเก็บตัวฟิตซ้อมที่ค่ายมวยสอบุญมีฤทธิ์สองไฟล่าสุดนะครับมีชนะน็อกยกสามด้านสิงห์พยัคฆ์เกียรติเพชรเดชะที่เวทีมวยฐานอากาศดอนเมืองแล้วไฟล่าสุดครับแพ้น็อกยกสองด้านแซมซั่นสิงห์บาลังทองที่เวทีมวยฐานอากาศดอนเมือง ส่วนนักชกด้านฝ่ายมือครับการชัย ที เอ็น Diamond Home หรือชื่อเก่าคือกิตติภพวิสุทธิ์รังสีอะคาเดมี่อายุ ยี่สิบเอ็ด ปีนักชกจังหวัดกาญจนบุรีกาญจนบุรีครับสูงหนึ่งร้อยหกสิบสองเซนติเมตรทางด้านกิตติภพนะครับหรือทางด้านการชัยเป็นมวยถนัดขวาครับจังหวะฝีมือดีเอาครบเครื่องครับออกได้หลากหลายคล่องแคล่วหลักเหลี่ยมสมองมวยดีจังหวะดักเตะดักแทงทำได้ดีนะครับหมัดศอกก้อยดีเข้าในล็อกรัดมัดตีดีแข็งแรงพอใช้ได้หัวจิตใจมั่นคง สองไฟล่าสุดมีพลิกแพ้น็อกยกที่สามด้านทองแสงขันป่องเซเว่นฟาร์มที่เวทีมวยฐานอากาศดอนเมือง แล้วไฟล่าสุดนะแพ้น็อกยกที่สามด้านเอกพิทักษ์ป่วยบองป่วยบางคอแหลมนะที่เวทีมวยสามอ้อมน้อย มวยคู่นี้ทางด้านฝ่ายแดงเหนือดวงนักชกรุ่นน้องครับรูปร่างชกได้สูงลอยกันครับประมาณ ห้าหก เซนครับฟอร์มการชกสามไฟล่าสุดชนะสองไฟแล้วก็แพ้หนึ่งไฟครับประเภทมวยอาวุธครบเครื่องเตะต่อยหนักแรงกล้าแรกกล้าสวนอาวุธถนัดอาวุธเด่นนะเป็นมวยเข่าในแข็งแรงการยืนได้ปลายมั่นคงถ้าพูดถึง ค่ายมวยสอบุญมีฤทธิ์นะครับที่เวทีมวยสามอ้อมน้อยนะครับคู่ขี้สูสีมานะครับจะดูดีกว่านะครับทางด้านค่ายมวยสอบุญมีฤทธิ์นะครับหน้าเสือค่อนข้างแข็งนะครับที่เวทีแห่งนี้ ส่วนทางด้านฝ่ายเงินครับนักชกรุ่นพี่นะครับการชัยหรือชื่อเก่าทางด้านกิติภพนะครับนักชกรุ่นพี่ตามจริงที่มากประมาณ สี่ถึงห้า ปีนะครับถ้าพูดถึงกระดูกมวยเบอร์มวยชื่อเสียงการผ่านมวยนะครับประสบการณ์เวทีทางด้านการชัยจะดูดีกว่านะครับทางด้านการชัยเองนะครับสมัยต่อยอยู่ทางด้านศึกเพชรยินดีก็ผ่านมวยดีเกรดดีๆมามากพอสมควรครับทางด้านการชัยนะประเภทมวยฝีมือนะครับอาวุธครบเครื่องเก่าเกมแต่ฟอร์มการชกช่วงหลังต้องบอกว่าไม่ดีเลยครับ สี่ห้า ไฟหลังสุดยังไม่ชนะใครเลยนะครับโดยเฉพาะสองไฟล่าสุดแพ้น็อกมาตลอดโดนหนักโดนแรงครับมีทิ้งตัวครับดูว่าสภาพร่างกายชั่วโมงนี้ยังไงก็ดูว่าเป็นรองแน่ครับแต่ความเป็นมวยอาวุธจะดูว่าหลากหลายฝักคู่ชกนะครับ สรุปการขอวิจารณ์คู่หนึ่งการสดนะสมาชิกมวยคู่นี้ครับตามรูปมวยทรงมวยนะครับต้นๆครับดูว่าทางด้านการชัยนักชกรุ่นพี่นะจังหวะการออกเจ้าได้หลากหลายคล่องแคล่วความเป็นมวยจะดูดีกว่าครับมาศอกก้อยดีนะครับต้นๆนะทางด้านการชัยก็ดูว่าน่าจะไม่ไปลองครับแต่เกมไปปลายบทเบียดแล้วไปแล้วส่วนตัวผมเลือกชอบด้านนักชกรุ่นน้องทางด้านเหนือดวงวอธีรวัฒน์ครับดูว่าจุดที่เปรียบคือเข่าในจะดูว่าแข็งแรงกว่ารูปร่างชกได้สูงลอยกว่านะครับจังหวะกดแขนไล่แขนขวางหน้าดันแทงดูดีกว่าลูกบู๊ลูกสู้การยิงได้ปลายจะมั่นคงกว่าประกอบกับมาตรฐานการทำมวยนะครับของค่ายเสาบุญมีฤทธิ์และก็หน้าเสือตัวเงินครับคู่ขี้สูสีมาดูดีกว่าด้วยนะครับจะบทเบียดชนะกิตติภพหรือด้านการชัยไปได้แบบสนุก คู่หนึ่งการสดนะครับผมเลือกชอบด้านเหนือดวงนะครับจะชนะการชัย ที เอ็น ไดมอนด์โฮมไปได้แบบสนุกนะครับ ก็มาถึงคู่ที่สองนะครับคู่ที่สองการสดไปลองคู่เอกเป็นการผู้ร่างด้านลิเสตูแก้วสำลิดพบกับทางด้านมนัสต่อเยี่ยมสวนชกเวทน้ำหนักหนึ่งร้อยสิบแปดปอนด์นักชกด้านฝ่ายแดงครับลิเสตูแก้วสำลิดหรือชื่อเก่านะครับอิทธิฤทธิ์สิทธิ์คูเดชครับอายุยี่สิบสองปีนักชกจังหวัดบุรีรัมย์สูงหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดเซนติเมตรทางด้านฤทธิ์เสตูนะครับเป็นมวยถนัดซ้ายครับจังหวะฝีมือดีอาวุธครบเครื่องครับออกได้หลากหลายหนักแรงทุกลูกครับเตะหนักต่อยแรงหมัดศอกแรงศอกดักศอกสวนออกได้แม่นออกได้คมนะครับเข้าในล็อกรัดมัดตีดีแข็งแรงพอใช้ได้หัวจิตใจมั่นคงทำการเก็บตัวฟิตซ้อมที่ค่ายมวยแก้วสำลิดสองไฟล่าสุดนะมีชนะคะแนนด้านหลานย่าแก้วป่วยบางคอแหลมที่เวทีมวยสามอ้อมน้อยและไฟล่าสุดนะพลิกแพ้น็อกที่สี่ด้านเมืองชัยสิทธิ์กำนันเหน่งที่เวทีมวยสามอ้อมน้อย ส่วนนักชกด้านฝ่ายน้ำเงินครับมนัสต่อแย้มสวนหรือชื่อเก่าคือมนัสชัยสอโชคมีชัยอายุ ยี่สิบเอ็ด ปีนักชกจังหวัดนครศรีธรรมราชสูง หนึ่งร้อยหกสิบแปด เซนติเมตรทางด้านมนัสนะครับเป็นมวยถนัดขวารูปร่างชกสูงนะครับทรงมวยมวยเข่าในเหนียวแน่นแข็งแรงเดินแทงขวางแทงปอดใหญ่ปลายแรงนะครับบู๊สู้ดีอาวุธวงนอกเนี่ยเตะต่อยหนักแรงหัวจิตใจสู้ดี สองไฟล่าสุดนะมีชนะคะแนนด้านเมืองชัยศิษย์กำนันเน่งที่เวทีมวยราชดำเนินและไฟล่าสุดครับพลิกแพ้น็อกที่สามด้านเพชรป่าศักดิ์สอสลาชีพที่เวทีมวยสามอ้อมน้อยทางด้านมนัสครับทำการเก็บตัวซ้อมที่ค่ายมวยต่อแย้มสวนนะครับ สำหรับมวยคู่นี้สมาชิกทางด้านฝ่ายแดงครับฤทธิ์เสตูนักชกรุ่นพี่นะประเภทเก่าเกมนะฟอร์มการชกช่วงนี้ต้องบอกว่ากลับมาโชว์ฟอร์มไว้ดีอีกครั้งนะครับหกไฟล่าสุดชนะไปห้านะเพิ่งจะมาสะดุดแพ้ไฟล่าสุดไฟเดียวเท่านั้นนะครับก่อนหน้านี้โชว์ไว้ดีโชว์ไว้สวยชนะตอนมาห้าไฟรวดครับประเภททรงมวยทางมวยถนัดซ้ายเอาทุกเครื่องออกได้หลากหลายหนักแรงทุกลูกโดยเฉพาะศอกระประชิดนะออกได้แม่นออกได้คมนะครับเก่าเกมรู้จักจังหวะเร่งรู้จักจังหวะฉายนะครับ แต่พื้นฐานเดิมนะฤทธิ์เสตูเองเป็นมวยที่การยืนระยะไปไปไม่ค่อยดีไม่ค่อยมั่นคงนะครับโดนบดโดนเบียดจะออกลูกยุบมีแผ่วนะครับ ส่วนทางด้านมนัสนักชกรุ่นน้องตามมือจริงที่น้อยกันมา สองสาม ปีนะครับรูปร่างชกที่สูงลอยกันนิดหน่อยนะครับ ฟอร์มการชกช่วงนี้ก็ถือว่าทางด้านมนัสเองก็โชว์ฟอร์มไว้ดีนะครับสี่ไฟล่าสุดนะเพิ่งจะ มาสะดุดแพ้นะครับแพ้น็อกในไฟล่าสุดแพ้น็อกทางด้าน เพชรป่าสักนะครับในไฟล่าสุดไฟเดียวนะครับก่อนหน้านี้ชนะต่อมาสี่ไฟรวดครับประเภทมวยอาวุธครบเครื่องครับนอกได้ในดีอาวุธถนัดอาวุธเด่นๆนะเป็นมวยเข่าในแข็งแรงเดินแทงขวางแทงการยืนระยะไปปลายเนี่ยมั่นคงนะครับ สรุปการวิเคราะห์วิจารณ์คู่ที่สองรองคู่เอกนะสมาชิกมวยคู่นี้ส่วนตัวผมเลือกชอบด้านมนัสนะครับถ้าสมาชิกชอบเหมือนกันชอบเหมือนผมนะครับยกหนึ่งยกสอง สองยกครึ่งสมาชิกใจเย็นดูก่อนครับเพราะว่าทางด้านฤทธิ์เสตูเองนะต้นๆในประเภทมวยจัดจ้านนะฝีมือดีอาวุธออกที่หนักแรงทุกลูกนะโดยเฉพาะหมัดศอกรุ้นนับกดน็อกก่อนได้นะครับ ต้นๆทางด้านฤทธิ์เสตูเองก็ดูว่าไม่น่าเสียเปรียบทางด้านมนัสนะครับแต่เกมไปปลายบทเบียดแล้วไปแล้วส่วนตัวผมเลือกชอบด้านมนัสนะครับดูว่าจุดที่เปรียบก็คือว่าทางด้านมนัสรูปร่างช่วงชกนะครับจะสูงร้อยกว่านะครับสภาพร่างกายช่วงนี้น่าจะดูดีกว่านะครับเข่าในจะดูว่าแข็งแรงกว่าจังหวะกดแขนไล่แขนขวางหน้าลำแทงน่าจะทำได้ดีกว่านะครับลูกบู๊ลูกสู้การยืนได้ปลายจะดูว่ามั่นคงกว่าบทเบียดแลกกันไปนะแลกกันมานะไปปลายมองไปดูทางด้าน มองดูไปไปทางด้านมนัสนะครับเข่าในจะดูแข็งแรงกว่าจะบทเบียดชนะฤทธิ์เสตูแก้วสำริดไปได้แบบสนุก ก็มาถึงคู่ที่สามนะคู่ที่สามการสดเป็นคู่เอกนะครับเป็นการพบร่างด้านเพชรเมืองศรีทีเด็ดเก้าสิบเก้าพบกับทางด้านสั่นเพชรสอสละชีพชกกันน้ำหนักหนึ่งร้อยสามสิบสี่ปอนด์นักชกด้านฝ่ายแดงเพชรเมืองศรีทีเด็ดเก้าสิบเก้าหรือด้านเพชรเมืองศรีออสตึกแดงหรือชื่อเก่าคือแตงโมสอจารุวรรณอายุยี่สิบสองปีนักชกจังหวัดศรีสะเกษ สูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสามเซนติเมตรทางด้านเพชรเมืองศรีนะเป็นมวยถนัดขวานะรูปร่างชกสูงยาวนะครับทรงมวยมวยฝีมือผสมเข่าอาวุธครบเครื่องรักเหลี่ยมสมองมวยดีเตะต่อยหนักแรงครับจังหวะดักเตะดักแทงนะพอดีแข้งหน้าซ้ายเนี่ยออกได้แม่นออกได้แรงครับศอกดักศอกสวนออกได้แม่นออกได้คมเข่าในล็อกรัดมัดตีดีแข็งแรงจังหวะแทงขวางแทงก็ทำมาดีหัวจิตใจสู้ดี ทางด้านเพชรเมืองศรีนะครับทำการเก็บตัวฟิตซ้อมที่ค่ายมวยทีเด็ดเก้าสิบเก้า สองไฟล่าสุดนะมีแพ้น็อกที่หนึ่งด้านอิมากาซาเยฟนะครับอัสซาดูรารายการวันชิปทิปที่เวทีมวยลุมพินีแล้วไฟล่าสุดนะมาพลิกแพ้คะแนนด้านวูคองสิทธิ์เจริญวิทย์ที่เวทีมวยสามอ้อมน้อย ส่วนนักชกด้านฝ่ายเงินสั่นเพชรสอสละชีพหรือด้านสั่นเพชรนำแสงก่อสร้างอายุ ยี่สิบห้า ปีนักชกจังหวัดหนองคายสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซนติเมตรทางด้านสั่นเพชรนะเป็นมวยถนัดขวานะรูปร่างชกสูงนะตรงมวยมวยฝีมืออาวุธครบเครื่องครับออกได้หลากหลายหนักแรงทุกลูกเตะต่อยหนักแรงครับมาสอกแรงศอกดักศอกสวนออกได้แม่นออกได้คมเข่าในล็อกรัดมัดตีดีแข็งแรงใช้ได้นะครับหัวจิตใจสู้ดีทำการเก็บตัวซ้อมที่ค่ายมวยรุ่งเฉพาะกลุ่มประกันจังหวัดสระบุรี สองไฟล่าสุดมีพลิกแพ้น็อกที่หนึ่งด้านเด่นเกรียงไกรสิงห์มาวินที่รายการวันชิปชิปเวทีมวยลุมพินีแล้วไฟล่าสุดครับพลิกแพ้คะแนนด้านสตางค์ทองชห้าพยัคฆ์ที่รายการวันชิปชิปที่เวทีมวยลุมพินีนะครับ มวยคู่นี้ทางด้านฝ่ายแดง เพชรเมืองศรีนะครับนักชกรุ่นน้องตามอายุจริงที่น้อยกันประมาณ สามถึงสี่ ปีนะครับรูปร่างชกทางด้านเพชรเมืองศรีจะดูว่าได้เปรียบนะครับสูงรอยกันนิดหน่อยฟอร์มการชกช่วงหลังมานะครับ ต้องบอกว่าทางด้านเพชรเมืองศรีเองนะครับมีรายการการชกต่อยมวยไทยสามยกนะครับรายการวันสลับกับมวยไทยห้ายกนะครับแต่ฟอร์มการชกทางด้านเพชรเมืองศรีสองไฟล่าสุดแพ้มาทั้งสองไฟครับถ้าพูดถึงว่าชื่อเสียงการผ่านมวยช่วงหนึ่งนะครับช่วงที่เพชรเมืองศรีนะฟอร์มดีๆนะครับทางด้านเพชรเมืองศรีเองนะครับในเวทน้ำหนักนี้ก็ผ่านมวยดีๆเกรด เอ บวกมาแล้วหลายคนนะปะทะมาแล้วหลายคน ทางด้านเพชรเมืองศรีนะประเภทมวยครบเครื่องครับนอกได้ในดีเป็นนักชกที่ใช้แข้งหน้าเนี่ยออกได้แม่นออกได้แรงครับแล้วก็มีลูกตวัดเตะกันคอเป็นทีเด็ดครับแต่ต้องบอกว่าช่วงหลังมาสภาพร่างกายของด้านเพชรเมืองศรีดูว่า drop ลงไปเยอะนะครับไปปลายโดนบดโดนเบียดมียุบมีย่นมียอมนะครับ ส่วนทางด้านสั่นเพชรนักชกรุ่นพี่เก่าเกมนะฟอร์มการชกช่วงหลังนะครับห้าหกไฟล่าสุดต่อยแต่รายการวันแชมเปี้ยนชิพนะมวยไทยสามยกอย่างเดียวเลยครับหยุดห่างหายจากเวทีมาตรฐานนะครับมวยไทยห้ายกไปนานพอสมควรเลยครับต่อยไว้ไฟท้ายตั้งแต่ต้นปีหกสิบเจ็ดครับหยุดห่างหายจากเวทีมวยนะครับ หยุดห่างหายจากการต่อยมวยไทยห้ายกไปประมาณครับหนึ่งปีกับ ห้าถึงหก เดือนเลยทีเดียวนะครับสองไฟล่าสุดด้านสั่นเพชรเองก็แพ้มาตลอดครับประเภทมวยฝีมือดีออกเครื่องออกได้หลากหลายหนักแรงลูกโดยเฉพาะศอกประชิดเนี่ยออกได้แม่นออกได้คมนะครับเก่าเกมรู้จักจังหวะเร่งรู้จักจังหวะฉายส่วนเรื่องหน้าเสือและตัวเงินครับที่เวทีมวยสามอ้อมน้อยทางด้านสั่นเพชรจะดูดีกว่านะครับคู่ขี้สูสีมาดูดีกว่านะครับ สรุปการขอวิจารณ์นะครับคู่ที่สามคู่เอกนะครับมวยคู่นี้รูปเกมการชกลักษณะการชกนะครับทรงมวยทางมวยคล้ายๆกันครับประเภทมวยฝีมือดีอาวุธหลากหลายด้วยกันทั้งคู่นะครับต้นๆเนี่ยประเภทใช้หมัดและศอกออกได้ดีออกได้แม่นออกได้แรงกันทั้งคู่ใครพลาดโดนใครมีโอกาสโดนนับโดนน็อกได้เลยครับแต่ส่วนตัวนะมวยคู่นี้สมาชิกผมเลือกชอบไปทางด้านเพชรเมืองศรีดูว่าจุดที่ได้เปรียบทางด้านเพชรเมืองศรีนะรูปร่างชกได้สูงที่ลอยกาฝกันเห็นนะครับสูงกว่าการประมาณนะครับ สี่ถึงห้า เซนเวทน้ำหนักเวทนี้ต้องบอกว่าหนึ่งร้อยสามสิบสี่ปอนด์ทางด้านเพชรเมืองศรีดูว่าต่อยเวทใหญ่กว่าเต็มเวทกว่านะครับประกอบทางด้านเพชรเมืองศรีเองนะครับ ยังต่อยมวยไทยห้ายกมากกว่านะครับต่อยอยู่เป็นประจำสม่ำเสมอกว่านะครับ บทเบียดแล้วแล้วนะครับโดนต่อโดนผมคิดว่าลูกเล็กลูกใหญ่เวทน้ำหนักที่ใหญ่กว่าน่าจะมีผลนะครับแล้วก็ทางด้านสามเพชรเองก็หยุดห่างหายจากเวทีมาตรฐาน ไปนานครับมวยไทยห้ายกนี่หยุดไปนานเลยนะสมาชิกสรุปโดยรวมนะผมเลือกช่องด้านเพชรเมืองศรีทีเด็ดเก้าสิบเก้าจะบทเบียดชนะสันเพชรสอสละชีพไปได้แบบสนุก ก็มาถึงคู่ที่สี่นะคู่ที่สี่การสดเป็นสดหลังคู่เอกเป็นการพบร่างด้านพันโทพีเคแสนชัยมวยไทยยิมพบกับทางด้านเดชยฤทธิ์สอเดชธำรงชกกันเวทน้ำหนักหนึ่งร้อยหนึ่งปอนด์นักชกด้านฝ่ายแดงนะพันโทพีเคแสนชัยมวยไทยยิมอายุสิบหกปีนักชกจังหวัดบึงกาฬสูงหนึ่งร้อยหกสิบเซนติเมตรทางด้านพันโทนะเป็นมวยถนัดซ้ายครับจังหวะฝีมือดีเอาคุบเครื่องครับออกได้หลากหลายคล่องแคล่วหลากเหลี่ยมสมองมวยดีเชิงชกฉลาดจังหวะดักเตะดักแทงทำดีนะครับเหลี่ยมตัวดีทำการเก็บตัวไปซ้อมที่ค่ายมวยพีเคแสนชัยมวยไทยยิมสองไฟล่าสุดมีพลิกแพ้น็อกยกที่สองด้านตีเล็กมอรวมใจเพื่อนที่เวทีมวยสามอ้อมน้อยและไฟล่าสุดครับเอาชนะน็อกที่ห้าด้านสิงห์เพชรเกียรติเพชรเดชะที่เวทีมวยราชดำเนิน ส่วนนักชกด้านฝ่ายมือครับเดชยฤทธิ์สอเดชดำรงหรือชื่อเก่าคือเดช ชวริตนะครับสอเดชดำรงอายุสิบห้าปีนักชกจังหวัดตรังสูงหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดเซนติเมตรทางด้านเดชยฤทธิ์ครับเป็นมวยถนัดขวาอาวุธครบเครื่องบูสู้ดีเตะขวาต่อยขวาจังหวะดักเตะดักแทงดีครับกาแรกาสวนเข่าในล็อกรัดมัดตีดีแข็งแรงใช้ได้การยืนได้ปลายมั่นคงทำการเก็บตัวฟิตซ้อมที่ค่ายมวยสอเดชดำรง สองไฟล่าสุดมีพลิกเอาชนะคะแนนด้านคมพีเคแสนชัยมวยไทยยิมที่เวทีมวยสามอ้อมน้อยและไฟล่าสุดชนะคะแนนด้านเหนือพยัคฆ์พุทธประชาชื่นที่เวทีมวยสามอ้อมน้อย มวยคู่นี้ทางด้านพันโทนะครับนักชกรุ่นพี่นะครับคู่แฝดทางด้านพันเอกพีเคแสนชัยมวยไทยยิมถ้าพูดถึงชื่อเสียงการผ่านมวยเบอร์มวยนะทางด้านพันโทจะดูดีกว่านะแฟนมวยทั่วไปนะรู้จักทางด้านพันโทมากกว่านะเข้ามาชกที่เวทีมาตรฐานในเมืองกรุงก่อนนะครับฟอร์มการชกช่วงนี้นะสมาชิกทางด้านพันโทเองครับก็ไม่ดีเท่าไหร่นะแพ้ติดต่อมาสามไฟต์รวดครับเพิ่งจะกลับมาแจ้งเกิดเอาชนะน็อกทางด้านสิงห์เพชรนับในไฟต์ล่าสุดเพียงไฟต์เดียวก่อนหน้านี้แพ้มาสามไฟต์รวดครับประเภทมวยฝีมือดีอาวุธครบเครื่องออกได้หลากหลายคล่องแคล่วนะครับแต่ด้านข้อเสียงด้านพันโทอย่างหนึ่งครับเป็นมวยที่การยืนระยะไปปลายเนี่ยไม่ค่อยมั่นคงนะครับโดนบดโดนเบียดยุบไม่ยอมยอมและทรงการชกนะครับชอบถอยตั้งรับติดอยู่ข้างเชือกมากนะครับทำให้รูปเกมสูสีถูกบีบเป็นตัวแพ้ง่ายนะครับ ส่วนทางด้านเดชฤทธิ์นักชกรุ่นน้องนะครับตามจริงที่น้อยกันมาหนึ่งปีลูกชายของอดีตดาวดังจอตู้นะครับเดชดำรงสออำนวยสิริโชคเจ้าของฉายาไอตาดูนะครับ นักชกรุ่นน้องนะฟอร์มการชกช่วงนี้ต้องบอกว่าสดมากครับโชว์ไว้ดีโชว์ไว้สวยนะครับชนะต่อมาสี่ไฟรวดประเภทมวยครบเครื่องครับนอกได้ในดีการยืนไล่ปลายในมั่นคงเอาถนัดเป็นมวยเข่าในแข็งแรงครับแต่ดูว่าชื่อเสียงกระดูกมวยเบอร์มวยจะดูว่าเป็นรองนิดหน่อยครับไว้ได้ถึงการวัดชั้นกับนักชักนักชกรุ่นพี่นะครับ สรุปการวิจารณ์คู่ที่สี่การสดหลังคู่เอกนะสมาชิกมวยคู่นี้ถือว่าเป็นดาวรุ่งทั้งคู่นะครับอนาคตน่าจะก้าวไปมวยเอกได้ทั้งคู่นะครับดูว่ามวยคู่นี้สมาชิกรูปเกมการชกน่าจะออกมาครับชิงจังหวะแรกกับสนุกต้นๆทางด้านพันโทเองครับจังหวะฝีมือดูดีอาวุธหลากหลายคล่องแคล่วนะครับต้นๆทางด้านพันโทก็ดูว่าไม่น่าเสียเปรียบเท่าไหร่นะครับแต่เกมไปปลายบทเบียดแล้วแล้วส่วนตัวเลือกชอบด้านนักชกรุ่นน้องอย่างด้านเดชฤทธิ์ดูว่าจุดให้ที่เปรียบนะครับรูปร่างชกได้สูงกว่ากันนะประมาณ หกเจ็ด เซนเข่าในดูว่าทางด้านเดชฤทธิ์จะดูว่าแข็งแรงกว่านะจังหวะกดแขนไล่แขนขวางหน้าแทงน่าจะทำได้ดีกว่านะลูกเล็กลูกใหญ่ทำเลยชัดกว่านะบทเบียดไปแล้วแลกกันไปแลกมาครับโดนต่อโดนจะดูดีกว่านะทางด้านเดชฤทธิ์นะมั่นคงกว่าจากบทเบียดชนะพันโทพีเคแสนชัยมวยไทยยิมไปได้แบบสนุก สำหรับการวิเคราะห์วิจารณ์ทั้งสี่คู่ก็จบลงแล้วนะสมาชิกผมทำการสรุปการวิเคราะห์วิจารณ์ให้สมาชิกฟังนะครับคู่หนึ่งการสดผมเลือกชอบด้านเหนือดวงวอธีรวัฒน์นะครับชอบไปที่เกมไปปลายนะครับเข่าในแข็งแรงกว่ามาตรฐานการชกมาตรฐานการทำมวยดูดีกว่านะครับคู่ขี้สูสีมาค่ายมวยสอบุริศดูดีกว่าแน่นะครับจะชนะการชัย ที เอ็น ไดมอนด์โฮมไปได้แบบสนุก คู่ที่สองนะผมเลือกชอบด้านมนัสต่อเยี่ยมส่วนนะครับนักชกรุ่นน้องนะครับดูว่าไปปลายนะครับเข่าในแข็งแรงกว่าสภาพร่างกายช่วงนี้ดูดีกว่านะครับบทเบียดแล้วดูว่ามั่นคงกว่านะครับจากบทเบียดชนะเรสเซโตแก้วสำลิดไปได้สนุก คู่ที่สามนะครับเลือกชอบด้านเพชรเมืองศรีทีเด็ดเก้าสิบเก้าครับดูว่าปลายนะครับเข่าในแข็งแรงกว่าเวทน้ำหนักที่ชกนะครับชกอยู่เวทใหญ่กว่าปะทะไปแล้วนะครับเต็มเวทกว่าลูกเล็กลูกใหญ่ อาวุธหนักแรงกว่านะครับเวทใหญ่กว่าเต็มเวทกว่าจากบทเบียดชนะสั้นเพชรสอสละชีพไปได้แบบสนุกคู่ที่สี่นะครับเลือกชอบด้านเดชยฤทธิ์สอเดชดำรงนะครับนักชกรุ่นน้องดูให้ปลายเข่าในแข็งแรงกว่านะฟอร์มกำลังสดนะสภาพร่างกายช่วงนี้ดีด้วยครับกำลังมั่นใจจากบทเบียดชนะพันโทพีเคแสนชัยมวยไทยยิมไปได้แบบสนุก สำหรับการวิเคราะห์วิจารณ์พร้อมกับมวยเด็ดติดดาวนะสมาชิกผมก็จะมาเลือกให้สมาชิกหนึ่งตัวนะครับผมเลือกชอบไปที่คู่ที่หนึ่งการสดครับเลือกชอบด้าน เหนือดวงวอธีรวัฒน์ครับต้นๆไม่พลาดโดนนับโดนน็อกไปก่อนครับดูให้ปลายเข่าในแข็งแรงกว่าครับหน้าเสือตัวเงินดูดีด้วยบทเบียดแล้วจะชนะการชายทีเอ็นไดมอนด์โฮมไปได้สนุกชอบด้านเหนือดวงวอธีรวัฒน์เป็นดาวตัวที่หนึ่งสำหรับสมาชิกท่านใดนะครับชอบการวิเคราะห์วิจารณ์ผมสมาชิกช่วยกดติดตามด้วยนะครับผมครับ